อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ KruSa อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ไปเลย
เรามาดูการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบแรกเลยนะคะ ก็คือการต่อวงจรแบบอนุกรมนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามารู้จักเกี่ยวกับเซลล์ไฟฟ้ากันก่อนค่ะ เซลล์ไฟฟ้าคือแหล่งกำเนิดของกระแสไฟฟ้านะคะ หรือแหล่งจ่ายของกระแสไฟฟ้าค่ะ ที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องของปฏิกิริยาเคมีนะคะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นค่ะ นี่นะคะถ่านไฟฉายแบตเตอรี่นะคะ ถือว่าเป็นเซลล์ไฟฟ้าค่ะ ดังนั้นการต่อเซลล์ไฟฟ้าในรูปแบบของอนุกรมนะคะ ก็คือการนำเซลล์ไฟฟ้าหลายๆเซลล์นะคะ มาเรียงต่อกันนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า ให้ไหลไปในทางทิศเดียวกันค่ะ โดยจะต้องมีทั้งขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะคะ อย่างเช่นอันนี้ คุณครูจะแทนให้ถ่านไฟฉายนะคะ ที่จะมีทั้งขั้วบวกและขั้วลบนะคะ ในก้อนเดียวกัน กำหนดให้หนึ่งก้อนนะคะ มีค่าพลังงานไฟฟ้านะคะ ก้อนละ หนึ่งจุดห้า โวลต์ โดยโวลต์นี้คือเป็นหน่วยของค่าพลังงานไฟฟ้าค่ะ ทั้งหมดที่นักเรียนจะเห็นนะคะ ก็คือจะมีทั้งหมดถ่านไฟฉายเนี่ยมีทั้งหมด สาม ก้อน ก้อนละ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ดังนั้นเซลล์ไฟฟ้าทั้ง สาม ก้อนนี้นะคะ ก็คือถ่านไฟฉาย สาม ก้อนนี้จะมีทั้งหมด สาม เซลล์ค่ะ ดังนั้น สาม ก้อนนี้ก็รวมกัน เป็น สี่จุดห้า โวลต์นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เซลล์ไฟฟ้านะคะที่นักเรียนจะพบได้ทั่วๆไปนะคะ อาจจะมีทั้งในรูปแบบของเซลล์ไฟฟ้าแบบถ่าน ของนาฬิกาค่ะ ที่เป็นก้อนเล็กๆแบบนี้ นะคะ ซึ่ง ทำไมจะต้องเป็นก้อนเล็กๆอันนี้ เพราะว่าด้วยรูปทรงของนาฬิกาข้อมือนะคะ เป็นรูปแบบ เล็กๆใช่ไหมคะ ที่แฝงที่ อยู่ที่ข้อมือของเรา ดังนั้นลักษณะของถ่านไฟฉาย นะคะ หรือเซลล์ไฟฟ้าที่อยู่ใน ถ่านของนาฬิกาต้องต้องเป็นอันเล็กๆแบบนี้นะคะ และต่อมาค่ะ อันนี้ก็เป็นเซลล์ไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ แต่จะเป็นก้อนใหญ่ๆก็คือถ่านที่เราชอบเรียกว่าถ่านไฟฉายนั่นเองนะคะ ก็คืออุปกรณ์นี้เราจะพบเห็นได้เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะใส่อยู่ในถ่านไฟฉาย ถ่านวิทยุ ถ่านรีโมท ถ่านนาฬิกา เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถ่านแบบนี้ ทีนี้ในเรื่องของเซลล์ไฟฟ้านะคะ ก็จะต้องมีทั้งขั้วบวกและก็ขั้วลบนะคะ ให้อยู่ภายในเซลล์ไฟฟ้า หนึ่งเซลล์นั่นเองนะคะ จะต้องมีทั้งขั้วบวกขั้วลบอ่ะถ้าหากว่านักเรียนต่อวงจรไฟฟ้าครบวงจรนะคะ กระแส ไฟฟ้าก็จะมีการเคลื่อนตัวจากขั้วบวกนะคะ แล้วก็ส่งต่อไปที่ขั้วลบนั่นเองค่ะ แต่ไหลไปในทิศทางเดียวกันเลยนะคะ แบบนี้ก็คือเป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมค่ะ โดยตรงนี้คือเป็นแหล่ง จ่ายไฟฟ้านะคะ ก็คือเป็นถ่านมีเซลล์เดียวนะคะ ก็คือเป็นถ่านไฟฉายแบบนี้นะคะ ต่อมาตรงนี้อาจจะเป็นอุปกรณ์เสริมก็ได้ค่ะ เขาเรียกว่าสวิตช์นั่นเองนะคะ ซึ่งสวิตช์แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสวิตช์ที่ต้องสับลงนะคะ ก็คือเป็นสวิตช์ที่ปิดนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ต่อไปตรงนี้ก็ให้แทนเป็นสายไฟ สายไฟเชื่อมไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้านั่นเองก็คือเป็นหลอดไฟนะคะ แล้วก็มีสายไฟเชื่อมต่อมาที่ ขั้วลบนั่นเองค่ะ กระแสไฟฟ้าก็จะไหลเข้าผ่านแบบนี้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ จึงเป็นลักษณะในการต่อไฟฟ้าแบบอนุกรมนั่นเองค่ะ อืม ไหลไปทิศทางเดียวกันเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนนะคะ ก็จะมีเซลล์ไฟฟ้าเพียงหนึ่งเซลล์เท่านั้นนะคะ แต่ถ้านักเรียนจะ ต่อให้ลักษณะของเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยมีกระแสไฟฟ้าไหลเยอะมากเข้านะคะ ก็คือจะต้องมีเซลล์ไฟฟ้าหลายๆเซลล์ค่ะ ที่ต่อรวมกันนะคะ อาจจะมีพลังงานมากกว่าหนึ่งเซลล์ขึ้นไปนะคะ ก็คือเรียกว่าแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ ซึ่งแบตเตอรี่นะคะก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ เช่น แบตเตอรี่กล้องถ่ายภาพนะคะ ซึ่งก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยที่มากกว่าเซลล์เดียวแน่นอนนะคะ อ่า อันนี้แบตเตอรี่รถยนต์นะคะ อันนี้แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือค่ะ ทีนี้ในรูปแบบของการต่อแบบอนุกรมนะคะ เราก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เนื่องจากอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆที่ นักเรียนมีที่บ้านนะคะ ก็ต้อง ใช้ค่าพลังงานไฟฟ้าเยอะนะคะ ดังนั้นก็จำเป็นจะต้องมีเซลล์ไฟฟ้าหลายเซลล์ที่จะต้องต่อเข้าด้วยกันค่ะ ถึงจะทำงานได้ดีนะคะ เช่น อันนี้ถ่านไฟฉายนะคะ ถ่านไฟฉายบางทีใส่หนึ่งก้อนก็อาจจะไม่เพียงพอในการที่จะทำให้ไฟฉายติดนะคะ อาจจะต้องมีสองก้อนขึ้นไปนะคะ หรือรถของเล่น นะคะ รีโมทนะคะ รีโมทของเอ่อเครื่องปรับอากาศนะคะ หรือรีโมทของ เอ่อ โทรทัศน์นะคะ ก็ต้องมีสองก้อนขึ้นไปแบบนี้นะคะ วิทยุ นาฬิกาปลุกอาจจะสักหนึ่งก้อนนะคะ หรือถ้ามีขนาดของนาฬิกาที่ใหญ่อาจจะสองก้อนก็ได้นะคะ หรืออันนี้นาฬิกาแขวนแบบนี้ก็ได้ ทีนี้เรามาดูการต่อหลอดไฟแบบอนุกรมและแบบขนานกันบ้างนะคะ ถ้าเป็นแบบลักษณะของการต่อแบบอนุกรมนะคะ ก็คือต่อเรียงกันยาวไปเลยนะคะ ต่อเรียงกันยาวแบบนี้เลยนะคะ โดยกระแสไฟฟ้าที่ผ่านหลอดไฟฟ้าเนี่ยก็คือจะไหลผ่านตั้งแต่หลอดที่หนึ่งแล้วก็ส่งต่อไปยังหลอดที่สองนะคะ โดยลักษณะของเอ่อวงจรแบบนี้นะคะ ก็ยังต้องมีในในเรื่องของ แหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ สายไฟแล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ แต่อาจจะเพิ่มในเรื่องของหลอดไฟขึ้นมานะคะ ซึ่งแบบนี้นะคะก็ยังคงต่อในรูปแบบของอนุกรมอยู่เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ โดยประโยชน์ของแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการต่อวงจรที่ไม่ซับซ้อนนะคะ แล้วก็สามารถเปิดหลอดไฟให้ทุกๆดวงเนี่ย มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน หลอดไฟได้พร้อมกันทีเดียวเลยนะคะ แบบนี้ แต่ถามว่าถ้ามีข้อจำกัดหรือข้อเสียมีไหมมีนะคะ สมมุติว่าถ้าหากว่าหลอดไฟอาจจะแตกหรือชำรุดหรือขาดไปนะคะ ถึงแม้ว่าสวิตช์ไฟฟ้าจะถูกสับลงแล้วนะคะ แล้วก็แสงไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านหมดแล้วนะคะ แบบนี้นะคะก็อาจจะทำให้อีกหลอดของไฟฟ้านะคะที่อยู่ภายในเส้น ของ วงจรเนี่ย ดับเช่นกันนะคะ แบบนี้นะ อันนี้คือเป็นข้อจำกัดนะคะของการต่อแบบอนุกรม ถ้าหนึ่งดวงดับนะคะ อีกหนึ่งดวงก็จะดับเช่นกันแบบนี้ แต่ถ้าหากว่าเราจะพบเจอนะคะ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ก็เช่นนี่เลย ไฟกระพริบใช่ไหมคะเราจะเห็นไฟกระพริบที่อาจจะเอาไว้ตกแต่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องในวันปีใหม่นะคะ วันคริสต์มาสนะคะ ตกแต่งให้มันเป็นไฟกระพริบสวยงามนะคะ อันนี้ ก็จะใช้ในรูปแบบของการต่อแบบอนุกรมค่ะ คือเดินทางไฟเส้นเดียวกันทั้งหมดเลย ทีนี้เรามารูปดูรูปแบบของการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานกันบ้างนะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นภาพเลยว่าค่อนข้างที่จะซับซ้อนมากกว่าการต่อแบบ อนุกรมนะคะ เพราะการต่อแบบนี้คือการต่อแบบแยกสายไฟนั่นเองค่ะ คือกระแสไฟฟ้าเนี่ยจะ ไหลผ่าน ตามเส้นของสายไฟฟ้าไปนั่นเองนะคะ และก็จะมีการผ่านหลอดไฟฟ้าแต่ละดวงเนี่ยแตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าหลอดไฟฟ้าหลอดใดหลอดหนึ่งดับนะคะ อีกหลอดไม่จำเป็นจะต้องดับ ก็ได้ค่ะ เพราะว่ากระแสไฟฟ้าไหลผ่านคนละเส้นนั่นเองนะคะ แบบนี้ เช่น อันนี้นะคะ ก็ยังคงที่จะมีในเรื่องของแหล่งของไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ เป็นถ่านไฟฉายแบบนี้ แล้วก็ส่งต่อไปก็จะมีสายไฟ แต่นักเรียนก็จะเห็นว่าในสายไฟเนี่ยก็จะมีสายไฟแยกออกมา อย่างเช่นถ้าหากว่าหลอดนี้ไฟขาดนะคะ อีกหลอดก็ยังคงสามารถที่จะติดได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นสายไฟนะคะ คนละเส้นนะคะ แบบนี้ ประโยชน์ของอันนี้นะคะก็คือถ้าหากว่าหลอดไฟทุกดวงเนี่ยก็จะสว่างนะคะ สว่างแบบนี้เลยนะคะ ประโยชน์ สว่างนะคะ แต่ถ้าหากว่าหลอดหนึ่งเสียไปนะคะ อีกดวงก็ยังคงที่จะยังติดอยู่นะคะ อย่างเช่นที่คุณครูบอกดวงนี้หลอดไฟชำรุดไป แต่ดวงนี้ก็ยังที่จะสว่างได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สามารถเปิดหรือปิดหลอดไฟเฉพาะดวงที่ต้องการได้ด้วยค่ะ นี่จึงเป็นประโยชน์หรือข้อดีของการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อจำกัดมีไหม มีแน่นอนเลยค่ะ ข้อจำกัดก็อย่างที่ครูบอกนะคะ ในเรื่องของการต่อแบบนี้นะคะ ก็คือ จะทำให้เกิดความซับซ้อนนะคะมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการแยกสายไฟนั่นเองค่ะ ส่วนการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การต่อสายไฟฟ้านะคะ ภายในบ้านเรือนของนักเรียนเองนะคะ ซึ่งทุกๆบ้านนะคะ ภายในบ้านเราเนี่ยก็จะมีการต่อแบบนี้นะคะ ต่อแบบขนานนะคะ เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านเรือนของนักเรียนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ใช้งานเนี่ยในต่างเวลากันนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานอันนี้นะคะ ก็คือเราจะ ใช้ในเรื่องของการต่อ ในบ้านเรานั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้ครูสรุปมานะคะ ในรูปแบบของการต่อวงจรแบบอนุกรมกับแบบขนานนะคะ ที่เราจะพบเจอได้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ มีข้อแตกต่างอย่างไรกันบ้างอ่ะอย่างเช่นนี้เลย ถ้าต่อไฟฟ้าแบบขนานนะคะ ก็คือนิยมต่อในเกี่ยวกับเรื่องของอาคารบ้านเรือนนักเรียนนั่นเองนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละอย่างที่อยู่ที่บ้านนักเรียนเองเนี่ยคือจะมีการใช้ งานที่ต่างเวลากันไปนะคะ แบบนี้นะก็จะสะดวกในเรื่องของการใช้ประโยชน์นะคะ ส่วนถ้าหากว่าการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ ก็คือ จะมีประโยชน์ในเรื่องของเช่น หลอดไฟกระพริบนะคะ ที่ใช้ตกแต่งอาคารสถานที่ หรือใช้ในเรื่องของกิจกรรมวันปีใหม่นะคะ วันสำคัญวันเกิดพวกนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเหมาะสมเกี่ยวกับงานประเภทนี้นะคะ เพราะว่าเป็นการต่อวงจรแบบง่ายๆเลยนะคะ แบบอนุกรม ดังนั้นวันนี้นะคะคุณครูก็เลยมีการบ้านนะคะ เกี่ยวกับการต่อวงจรไฟฟ้านะคะ แบบอนุกรมและแบบขนานมาให้นักเรียนทำนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าต่อไปนี้เลยนะคะ ที่คุณครูกำหนดมาให้นะคะ คุณครูจะมีอยู่สามช่องค่ะ ก็คือมี สามข้อนั่นเอง ข้อที่หนึ่งนะคะ คุณครูให้นักเรียนเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าแบบวงจรปิดค่ะ นักเรียนเขียนตรงนี้เลยนะ เป็นแผนภาพนะคะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ เขียนเป็นแผนภาพวงจรไฟฟ้าแบบการต่อหลอดไฟแบบขนานนะคะ และก็ภาพที่สามค่ะ การต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม นักเรียนเขียนลงไปในนี้เลยนะคะ โดยให้นักเรียนทำในสมุดนะคะ ทำให้เรียบร้อยแล้วเขียนชื่อให้คุณครูดูด้วยนะคะว่าตรงไหนแทนสัญลักษณ์อะไรนะคะ เช่นถ่านไฟฉายใช้สัญลักษณ์อะไร แล้วก็เขียนข้างล่างด้วยว่าถ่านไฟฉายเซลล์ไฟฟ้ามีกี่เซลล์นะคะ แล้วก็โยงไปอ่ะตรงนี้แทนเป็นสายไฟ หรือตรงนี้เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นหลอดไฟ เขียนชื่อกำกับมาให้คุณครูด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ส่งไปในกลุ่มเรียนออนไลน์ของเราได้เลย
จบไปแล้วนะคะสำหรับรายวิชาวิทยาศาสตร์ในสัปดาห์นี้นะคะ อย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ